สวัสดีค่ะเก่งเบอร์เฮงแอสโตรนะคะวันนี้นะคะเก่งออกมาจากฮวงจุ้ยภาคสนามนะคะแล้วก็บริเวณที่จุดที่เก่งอยู่ตรงนี้นะคะเป็นร้านยางนะคะร้านอะไหล่รถยนต์นะคะแล้วก็ขายเกี่ยวกับล้อแม็กนะคะเก่งมาจัดฮวงจุ้ยที่บริเวณถนนเกษตรนวมินทร์ตัดใหม่นะคะตรงจุดตรงนี้นะคะถนนนี้เจริญมากนะคะแล้วก็ด้านหลังที่เห็นอยู่นี้นะคะจะเป็นฮวงจุ้ยทั้งหมดที่เก่งจะต้องนะคะจัดร้านนะคะ เดี๋ยวเราตามมาดู detail กันนะคะว่าเจ้าของร้านนะคะคุณโน้ตเป็นยังไงบ้างนะคะซื้อเบอร์กับหมอเก่งเบอร์เฮงไปได้ปีกว่านะคะตอนนี้มีเงินทุนทำธุรกิจเป็นของตัวเองเลยทีเดียวนะคะเป็นเจ้าของคนเดียวด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณโน้ต
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะก็หลังจากที่เปลี่ยนเบอร์กับหมอเก่งไปนะคะตอนนี้ชีวิตไปได้ไกลเลยนะคะเมื่อก่อนทำงานอะไรคะ
ก็เมื่อก่อนก็อาจจะเป็นทำงานเกี่ยวกับทางด้านนี้แหละครับแต่เป็นฟรีแลนซ์
ค่ะ
แต่พอเราได้เปลี่ยนเบอร์กับหมอเก่งไปสักพักหนึ่งชีวิตก็รู้สึกว่า ดีขึ้น
ค่ะ
มาเยอะ การพูดการเจรจาในด้าน งานก็ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นครับแล้วก็แบบว่า
อืมค่ะ
ชีวิตมันดีขึ้นเรื่อยๆอะครับจากที่เป็นพนักงานธรรมดาก็ ขยับขยายมาเป็นเจ้าของธุรกิจ
มีเงินทุนเนอะ ค่ะ
เองครับแล้วก็มาลงทุนเองทำเองหมดเลยครับ
เนาะดีใจนะคะที่มาถึงวันนี้แล้วก็เก่งก็ยินดีนะคะวันนี้ขอบคุณคุณโน้ตมากนะคะที่ได้ให้เก่งนะมีแค่เกียรติเก่งได้มาจัดฮวงจุ้ยร้านให้อีกหนึ่งครั้งหนึ่งนะคะได้มาตอนที่แล้วไปจัดบ้านนะเมื่อก่อนยังไม่มีบ้านของตัวเองต้องบอกก่อนสิ เปลี่ยนเบอร์เสร็จซื้อบ้านด้วยไปจัดบ้านให้แล้วนะคะ
ครับผม ใช่ เปลี่ยนเบอร์ประมาณ น่าจะประมาณเกือบ1 ปีอะครับจากที่ไม่มีบ้านเป็นของตัวเองก็ตอนนี้ซื้อบ้าน
ค่ะ ค่ะ
มีของตัวเองก็เกือบหมดแล้วครับบ้านรถทุกอย่างที่เราอยากได้คือเรามีหมดจากสมัยก่อนที่เราอยากได้อะไรก็ ต้อง มันยากครับที่จะแบบกว่าจะไปซื้อได้ตอนนี้เราอยากใช้อะไรอยากจะไปซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไรเราก็ดีขึ้นแล้วก็ได้ทุกอย่างก็ต้องขอบคุณหมอเก่ง
ค่ะ อยากได้อะไรก็ได้เนาะ ค่ะก็ยินดีเช่นกันนะคะเพราะว่าเก่งก็ดีใจนะคะได้ไปจัดบ้านคุณโน้ตเสร็จมาจัดร้านต่อนะคะแล้วเดี๋ยวดูต่อไปนะคะจะขยายกันอีกกี่สาขานะขอบคุณคุณโน้ตมากนะคะเดี๋ยวเก่งขออนุญาต
เบอร์เฮง ด้วยจริงๆ ครับขอบคุณครับเชิญครับ
จัดร้านกันเลยนะคะวันนี้เรามาดูหน้าร้านกันก่อนกันนิดนึงนะคะจากที่เราเห็นด้านหน้านะคะ เราจะเห็นว่ามีโมบายนะคะซึ่งบริเวณร้านค้าสำนักงานนะคะทั่วไปนะคะหรือบ้านคนเนี่ยควรจะมีเป็นโมบายอยู่แล้วนะคะซึ่งติดเอาไว้กุ้งกริ้งกุ้งกริ้งเป็นเสียงเงี้ยเพื่อสลายพลังไม่ดีนะคะแล้วก็ดึงสิ่งดีๆพลังดีๆฮวงจุ้ยจักรวาลดีๆเข้ามานะคะซึ่งตรงนี้ไม่ต้องแก้แล้วนะคะก็จะแนะนำทุกท่านนะคะถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อดูนะคะส่วนตรงนี้นะคะที่เราจะมองเห็นกันอยู่นะคะ เขาเรียกว่าอ่างบัวนะคะความจริงเนี่ยบ้านคนเนี่ยใช้อ่างไซส์เล็กๆอย่างเงี้ยก็พอแล้วแต่ว่าถ้าหากว่านะคะเป็นร้านค้าสำนักงานใหญ่ๆก็แนะนำให้เป็นอ่างบัวใหญ่หรือเป็นตู้เป็นอ่างปลาใหญ่ไปเลยนะคะแล้วก็มีน้ำพุขึ้นมามีไฟนะคะมีปลาเลี้ยงอยู่นะคะให้มันวิ่งวิ่งวนๆว่ายวนอยู่อย่างนั้นนะคะเพื่อจะดึงพลังเรื่องการเงินเอาไว้นะคะเพราะว่าการเงินคือธาตุไม้นะคะน้ำกับไม้มันให้คุณกันนะคะมันเป็นธาตุที่สมดุลและเป็นคู่มิตรกันดังนั้นไม้ให้น้ำนะคะเราควรจะมีนะคะ น้ำเอาไว้ด้านหน้านะคะเพื่อเสริมธาตุไม้ในเรื่องการเงินนะคะซึ่งตรงนี้นะคะเก่งก็แนะนำว่าถ้าใครมีนะคะ ร้านค้าธุรกิจสำนักงานนะคะควรจะมีอย่างยิ่งนะคะส่วนบ้านคนไม่เป็นไรค่ะไม่มีไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นร้านค้าสำนักงานเนี่ยนอกจากจะมีปี่เซียะเรียกทรัพย์หรือว่าจะมีสิงห์คาบดาบไว้แล้วเนี่ยคุณก็ควรจะมีตรงนี้เช่นกันนะคะตรงนี้เรามาดูข้างในกันนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าข้างในนะคะมีจุดบอดที่เราเห็นชัดๆกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะได้แก่ เสาเห็นไหมคะเสามีสองต้นนะคะชัดๆเห็นเลย อยู่กลางร้านเลยนะคะเนี่ยอยู่กลางร้าน กลางบ้านนะคะ เสากลางบ้านกลางร้านเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างยิ่งนะคะ ไม่ควรมีไว้ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้ามีแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดอุปสรรคนะคะ ก็ทำอะไรก็จะติดๆขัดๆได้นะคะ วิธีแก้นะคะ เดี๋ยวเก่งก็จากที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะเห็นนะคะ เดี๋ยวเก่งก็จะให้คุณโน้ตแก้นะคะ เสากลางบ้านเนี่ยจะปิดเสาตรงนี้นะคะ ด้วยการที่เอาทำเป็นเชลฟ์เป็นชั้นวางนะคะ ทั้งหมดนะคะ แล้วก็บังเสาไว้สองต้นนี้นะคะ แล้วก็เป็นชั้นโชว์แม็กไปเลย โชว์ล้อรถยนต์ไปเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้นะคะ ช่วยปิดสลายพลังไม่ดีได้นะคะ หรือบ้านคนนะคะ ถ้าหากต้องการ ไม่มีชั้นอ่ะจะทำยังไงล่ะนะคะ เก่งก็แนะนำว่าถ้าไม่มีชั้นเนี่ยก็เอาเป็นพวกกระจกก็ได้นะคะ ติดให้ยาวๆ ติดให้ปิดเสาคลุมให้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะช่วยนะคะ สลายพลังไม่ดีสะท้อนสิ่งไม่ดีออกไปได้นะคะ แต่ถ้าให้ดีนะคะก็คือ ถ้าไปดูบ้านคนเนี่ยแล้วถ้ามันมีเสาแบบนี้ก็อย่าเอาดีกว่านะคะ แต่ถ้าสมมติว่าชอบทำเลดีจริงๆเนี่ยก็ปรับแก้กันตามที่เก่งแนะนำได้นะคะ แล้วก็นอกนั้นด้านนอกเนี่ยคือจะบอกว่าร้านเนี้ยจัดง่าย เพราะเก่งเข้ามาเนี่ยมันไม่มีอะไรต้องแก้เยอะเลยนะคะ ที่เห็นเนี่ยนะคะ ด้านในก็จะมีห้องน้ำห้องครัวนะคะ แล้วก็ข้างในนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ ห้องรับรองแขก ซึ่งตรงเนี้ยก็ไม่มีอะไรต้องปรับปรุงมาก เดี๋ยวเก่งก็คงจะบอกคุณโน้ตว่าให้วางสียังไงนะคะ ให้เอาของสินค้าอะไรมาวางจัดตรงไหนบ้าง ตรงไหนเป็นเคาน์เตอร์เงินบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก็จะแนะนำกันอีกทีนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะให้เก่งนะคะ ดูดวงชะตานะคะ ตรวจดวงชะตา หรือว่าดูเบอร์โทรศัพท์เลขมงคลทะเบียนรถนะคะ รวมไปถึงจัดฮวงจุ้ยนะคะ เก่งรับนะคะ จัดฮวงจุ้ยนะคะ ทั้งในและต่างประเทศเลยนะคะ ร้านค้าสำนักงานบ้านคอนโดรับหมดนะคะ ทั้งในและนอกสถานที่สามารถติดต่อได้ตามดูแฟนเพจเก่งกันหน่อยนะคะ ที่แฟนเพจนะคะ Facebook นะคะ Kengberheng Astro นะคะ KENGBERH ฮ่องกง ENG ASTRO นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ 090 ค่ะ 5656536 นะคะ แล้วก็ส่วน Line ID นะคะ ก็คือขึ้นไปเลยเก่งเบอร์เฮงพิมพ์เฉยๆขึ้นมาเดี๋ยวมันเด้งขึ้นมาเองนะคะ สามารถติดต่อได้นะคะ รับงานทั้งในและต่างประเทศนะคะ แล้วก็เบอร์เฮงเบอร์ top five เบอร์ในตำนานนะคะ จัดหาให้นะคะ ให้เก่งดูแลคุณนะคะ เก่งเซตวางเลขได้หมดนะคะ ด้วยประสบการณ์มืออาชีพนะคะ จากการเป็นโหรและเรียนโหรมาของเก่งนะคะ วันนี้ก็ฝากทุกคนไว้นะคะ แล้วก็วันนี้เก่งต้องขอลาไปก่อนนะคะไปจัดฮวงจุ้ยต่อนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ